ตอนนั้นข้อยก็ไปอยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
ตะกี้เห็นไหม
แม่นหลังจากแม่ข้อยบ่เฮ็ดเวียกเด้ข้อยก็เลยไปอยู่นำเพิ่น
โอ้
แม่ก็ฝากไว้
โอ้แม่เจ้าไปฝากเจ้าไว้น้ำเพิ่น
นะ
โดย พี่น้อง ดีใจบ่สิได้เห็นเพิ่น
ดีใจแต่ว่าตอนยังเห็นอ้ายผู้ถือแขนกุดหั้นนะ
เอ้าอ้ายผู้ใด
แบบ ลูกเริ่มหั้นแหละ
โอ
แขน้แล้วอันนี้นมเนี่ย
พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้อยู่บ้านน้องลูกปลาเพิ่นมืดฝนตกลิ้นปล่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด
ป้ล่อยไว้
อ พ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุขุทุกคนพบพ่อกับซ่องบ่าวสุขเพิ่นคือเก่าทุกคนทุกคนเลยเนาะแต่ว่าเป็นเสียงสาวแก้วอีกแล้วเพราะว่าบ่าวสุขเพิ่นก็ยังบ่หายดี มื้อนี้ก็สิมาหาท้องลูกปลาเพิ่นเด้อมื้อนี้ก็ทักทายก่อน
สบายดี
โดยค่ะเตอบ่ได้เห็นหลายมื้อหลายวันเลยเนาะ ป๊าดเตอฝนมาหาบ้านน้องลูกปลาได้บัดนี้
แม่นแหละ ไปเบิ่งเมื่อจะเมื่อบ่ได้แล้วละสักหน่อยนี่กะ
ตอนนั้น บ้าข่อยแค่เมื่อแล้ว
ตกค่ำมาเด้มันแห้งเลย
บ่ เมื่อบ่ได้หนทางเนาะ
วัน อืม
<laughs> ป้าหนทางเข้ามาน่ะขอยว่าพลึกแท้นี่ว่ะ
อืม
พลึกว่าถนนหนทางบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย เปื้อนขนาดตกแต่เมื่อคืนนี่บ่
ตกกลางคืนนี่ ตกแต่2 โมงแต่วานนี่
ป้าตะ
ตกตอนเรื่อยๆนี่หาก็พลอยๆแล้วก็มันครึ้มเลย
แบบบ่แม่นว่าตกแห้งบ่เดียวตกแบบเป็นปอยเป็นปอยลง
แม่นถ้าแห้งแห้งวันนี้แห้งเป็นอีกวันก็จะบ่เบิ่งบ่ได้
อ๋อ
ใครจะเข้าไม่ไล่มาก่อนที่เพิ่นมาเมื่อเอ้ยได้อาบน้ำฝนไล่เติบไปดอก
<laughs> อ๋อแต่ข่อยยังอาบมามื้อนี้ ฮอดทางนี่ โอ้
โอ้
เห็นฝนตกดินบัดหาวนอน
ก็เคยก็ว่าสินอนจริง
<laughs> นี่เศร้าอีกแล้ว เป็นอะไรเมียนเรียบร้อยเฮือนซาน
อืมนี่ก็มาแล้ว พอมันหล่นมันยังไม่ได้ไปซื้อใหม่
พอ บ่ได้เข้าตลาดบ่
อืม
เข้าไปหาซื้อมาอันใส่ได้ลูกเอ้ยบาดนี้
นะ
เนาะ เพราะว่า ให้อันปัดเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้าง
อืม
เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งเลยบ่ มื้อนั้นคือว่าคิวบันไดอัน ออกบ่
เลย
อ้าวแล้วเพิ่นมาแก้ให้อยู่บ่
ประตูเฮ็ดเอง
อ้าวคือบ่ไปบอกเพิ่น
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอยู่ซอกเพราะว่า ประตูนั้นมันยันบ่ทันใจเราเราก็เฮ็ดเองแล้ว
โอ้ แปลว่าอ้าวช่างเพิ่นบอกมื้อนั้นว่า ถ้าว่ามีหยังให้แก้ไขมีหยังนั่นก็ให้ไปบอกเพิ่นเพิ่นรับประกันเพิ่นว่า
อืม
บัดพอตู้บัดค้านไป
มัน
บ่ทันใจ
ไกล อืม
คือบ่โทรตริ่งไปเลย
บ่มีเบอร์
เป็นอะไร สายฟืนสายไฟนิ่งเบิดแล้วบ่ ห้องนอนนี่
โดย
เรียบร้อย
แม่น
ไป เข้าประเด็นเลยบัดนี้ บ่ คือได้ยินว่าสิไปเฮ็ดบัตรประชาชนบ่ลูก
โดย
มื้อใด
เพิ่นเว้ามื้อน่ะแบบวันที่ มื้ออื่นนี้ แล้วเพิ่นโทรมาเว้ามื้อเช้านี้บ่ หรือวานนี่แหละ ว่าวันที่ 25
วันที่ 25
โดย ช่วยก็ค่อยเว้าเข้าวันที่ 5 30 พู้นแหละ แต่ว่า
<laughs> แบบเพิ่นเลื่อนแบบว่าต้องรออันน่ะทางพ่อฝั่งนั้นไปจักบ่ ทางพ่อบุญธรรม บัดนี้น้องปลาสิไปกับไผบัดนี้น่ะ
เพิ่นก็บอกว่าไปกับน้าสะใภ้กับน้าบ่าว แล้วมื้อเช้าเพิ่นโทรมาบอกว่าไปกับพ่อตู้
โอ้
ข่อยแล้วสิเป็นเบอร์เบอร์เบเบ แล้วมันสโลว์โลเวนอยู่
<laughs> เออ บัดนี้ แม่ก็ได้ยินอยู่พ่อก่อนเพิ่นว่า คือว่าพ่อ ลุงหยังเกาะสิมาน่ะ
เลิม
ลุงเลิม เจ้าฮู้บ่
โดย
เออ ดีใจว่าสิบ่พ้อเพิ่น
<laughs> ได้เบอร์เพิ่นอยู่ ขอก่อนเพิ่นส่งเบอร์มาให้
เออ ได้โทรหาเพิ่นนะ
ยังบ่ทันโทรหาเพิ่น ยังบ่ทันโทร
ดีใจเด้อเนาะ สิได้เห็นลุงเนาะ
แม่นนะ
แบบว่า ถ้าไปกับประตูสองคนบ่บัดนี้
ประตูมันสิบ่ไป ประตูเพิ่น
เอ้า
เพิ่นบ่อยากให้เจ้าไป
อยากให้แม่นี่ ปี๊บ <laughs> เอ้ย แม่ก็ฟังมันก่อนเด้อ ยังบ่ให้คำตอบตัวนี้ โดย ยังบ่ให้คำตอบน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องฟังไปจนกว่าสิฮอดมื้อพุ้นแหละ แต่ก็ต้องสิไปคุยกับพ่อตู้เพิ่นน้องเบิ่งก่อน เป็นแนวใดเพิ่นจังว่าบ่อยากไป
จักแล้วเพิ่นบอกให้ว่า ได้ว่า ให้ทางแม่แก้วบ่ได้ไปนำเพิ่นว่า
เอ้า <laughs> เพิ่นก็ว่าบ่จักเลยติบ่ บ่ อัน
บ่แม่นอันอื่น เพิ่นให้ว่าหาคนที่เป็นหนังสือให้ไปนำหั้นเนาะ
เออ พ่อตู้ก็บ่ได้เป็นหนังสือบ่
เป็น
เป็นแต่ว่าแบบว่าย้านอ่านภาษาไทยบ่ออก น้องปลาก็เป็นคือกัน
เป็นแล้วขยันอ่านบ่ออกคือกัน
<laughs>
เป็นตัวตอบังอึฮะ
โอ้ย คือกันหั้นแหล้วเนาะ ไผก็ แต่ว่าบ่ให้คำตอบน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องรอฟังก่อน ฟังเบิ่งอาการพ่อสุขเพิ่นก็เด้อลูกเด้อ โดย ถ้าว่าเพิ่นยังบ่ดีขึ้นพอปานใดก็แม่นสิได้ให้น้องปลาไปกับพ่อตู้ น้าบ่าวเพิ่นบ่ไปบ่ หรือว่าจั่งใด
เพิ่นจะมีเพิ่นก็ให้น้าบ่าวแล้ว แบบโทรมาน่ะ ให้พ่อตู้ไปด้วยค่ะ
เอ้า
น้าล่ะ น้าสะใภ้พ่อยกเลิกไปแล้ว สำเร็จแล้ว
<laughs> เออ ทีนี้น้องปลาไป
ตกมาแฮงเอาเด้อพ่อเด้อ
เอ้า แม่ก็บ่ได้ทางเมือแล้วบัดนี้ <laughs> <laughs> ตกจากเนาะ ตกตลอดฝน แต่ว่าตกจนฮอดมื้อน้องปลาอันสิไปเฮ็ดบัตรพุ่นจัก ทีแรกนะเพิ่นว่ามื้อใดก็เพิ่นว่าแต่ทีแรกๆ
ครั้งแรกคือวันที่ 16 วันที่ 16 แล้วย่าวันที่ 20 วันที่ 20 วันที่ 25 ใส่วันที่ 25 วันที่ 30 พู้นแหละ
<laughs>
ข้อยละเมื่อยแล้วข้อยนี่
ทางพ่อเพิ่นโทรมาหาแม่อยู่มื้อเช้านี่เพิ่นว่าวันที่ 25 นะ จะได้นัดพ่ออันอิหยัง ลุงเดิมบ่ มาเจอน้องปลาด้วยว่าซั่น ว่าน้องปลาน่าจะดีใจแล้วบัดนี้สิได้เห็นครบลุงเนี่ยเนาะ ลุงบ่
โดย
เพิ่นเป็นอ้ายของพ่อเจ้าบ่
แม่นแล้วเบิ่ง
เจ้าก็เห็นเพิ่นตั้งแต่ยังน้อยเนาะ
แม่น ตอนนั้นข้อยเป็นตำรวจตอนนั้น ตอนนั้นข้อยก็ไปอยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
ตะกี้เห็นไหม
แม่น หลังจากแม่ข้อยบ่เฮ็ดเวียกเด้ ข้อยก็เลยไปอยู่นำเพิ่น แม่ก็ฝากไว้
โอ้ แม่เจ้าไปฝากเจ้าไว้นำเพิ่น
แม่น
โดย พี่น้อง ดีใจบ่สิได้เห็นเพิ่น
ดีใจ แต่ว่าตอนยังเห็นอ้ายผู้ถือแขนกุดหั้นนะ
เอ้า อ้ายผู้ใด
ลูกลุงเลิมหั้นแหละ
โอ้
แขนลาวอันนี้บ่มีเลย
แต่เกิดบ่
มันขาด แต่ว่ายังแบบเฮาไปเฮ็ดจักเฮาเฮ็ดหยัง เฮาก็บ่ค่อยฮู้แล้วเนาะ
แต่ว่าอยากเห็นลูกลุงเดิม โด ถ้ามีโอกาสกะ เฮาได้เฮ็ดบัตรประชาชนนะกะ บัดเทื่อหน้าเนาะ เฮามีโอกาสเฮาก็ไปเยี่ยมเพิ่นฮอดบ้านเลย โดย แต่ตอนนี้ก็ต้องไปเจออันเพิ่นก่อน ดีใจนำน้องปลาเด้อทุกคนเลยเนาะ ที่จะได้ไปทำบัตรประชาชนแล้ว สิได้เป็นสาวไทย <laughs> เมารถ <laughs> มาแต่มื้อนั้นบ่ได้เมาบ่
เมาหั้นแหละ
นั่งแต่เซโนมาหั้นใด
โดย
บ่ว่า
เมา หาลูกหักหลัง
คือว่าอัน ตอนนั่งมาแต่ บขส. มาหาอันสะหวันนะเขต แล้วก็มาฮอดลานเนาะ นั่งจากลานมาฮอดเซโนคือบ่ได้เมา
ขึ้นรถแล้วมันเมา
ขึ้นรถสองแถวแล้วเมาเลย
โดย
โอ้ย สงสัยบ่ถืกลมได้ <laughs> อยู่ฝั่งนั้นมันบ่ได้เมาเนาะ มันมาพี้มันเมา อีตนเด้ด้วย บัดมื้อไป เอ้า สาดหาเอาคักหาแน่ บัดมื้อไปสิบ่เมาบ่
เตรียมถุงยางมาศพนี่
กินยาแก้เมาเด้อ กินประมาณสมมุติว่าเจ้าสิขึ้นรถอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าจะต้องกินแล้วตอนนี้
โดย
ต้องกินประมาณ 30 นาทีต่ำสุด อันนี้สิขึ้นรถได้กินห้วย ฉันดอกเหงือกมันหัก <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ให้น้องลูกปลาเพิ่นพาเขาเบิ่งไฟเพิ่นว่าเอามาแล้วเพิ่นว่า อ้าวจับให้แน่ โอ้เป็นมือกล้องอีกพี่น้องเอ้ย ให้ทางเขาสุกเพิ่น
เนาะ ข่อยแบบจักได้แล้ว
เข้าวันนี้ถอดเกิบเด้อเข้าเรือนน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ย
หักไก่แบบผลมันพาเขามันยังมันเปื้อนยังพันปัดเลย
อ๋อ ยังบ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ใต้ไผ่เอาไหม
เฮ้ยเดี๋ยวได้ตัวนี้บ่
ดอกตัวนี้อ่ะ
โอ้
มันมืด
เฮ้ยหุ่นเฉพาะสายพื้นสายไฟ
มันแดง
ไปเขาเบิ่ง เออโอ้ คักแล้วบาดนี้เนาะ อันนี้คือถังสีมันนั่นน่ะบ่
เนย
สีเก็บกันเนาะ
แม่น
โอ้ยแล้วบาดนี้ เดี๋ยวแต่น้องปลามาทำความสะอาด
เฮ็ดหลายเทื่อเลย แต่ว่ามันนั่นนะ
เออพุ่นละเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้นั่นทางเด้ เรื่องมันทั่วได้ลูกประตูมันติดหรือบ่
เนย
โอ้ติดเรียบร้อยแล้วป๊าคักแล้วว่ะนี่มาห้องนี้ อ้าว โอ้ คิดว่าห้องนี้บ่มีไฟ
มี
เออพี่น้องเอ้ยโหเนาะ หลอกฟืนหลอกไฟเจ้าสิเอาห้องได้บาดนี้เนาะ
มาเฮาพุ่น
ห้องนั่งคือเก่า
นะ
อันนี้เป็นห้องเก็บของเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเลาะมาเบิ่งเพื่อนน้องลูกปลาก็ถือว่าคักเรียบร้อยแล้ว ลูกก็ทาสีเก็บสีไปเรียบร้อย ห้องน้ำได้เถอะลูก
ออกลาปติดเลย
นะ ไปเลาะเบิ่งห้องน้ำ
มันเลยเปิดดอกใหญ่แบบนึง
โอ้ หลอกได้บาดนี้เนาะ โอ้ เออคนอยู่ข้างนอก ห้องน้ำโอ้ เนาะ
เนย
โอ้ ห้องน้ำอ้าวน้องปลา
เลย
ห้องน้ำนี่เจ้าบ่ได้อันนั่นบ่ลูก ยังบ่ได้ถอกน้ำเบิ่งบ่
โอ้ย ยังไหน
อ้าวช่างเพิ่นว่าเพิ่นถอกอยู่ตะกี้
อืม
ถอกแต่ว่าเจ้าคือบ่ได้ถอกเบิ่ง ว่ามันลงหรือบ่
อืม
ถอกเอา โอ้ พี่น้องเนาะ ห้องครัว พอดีคักแล้วใส่กันนี่นะ งามงาม ห้องน้ำน้องลูกปลาเพิ่นบัดนี้พี่น้อง เก็บสีเรียบร้อย ถือว่าแล้วคักแน่เนาะ งามแล้วบัดนี้ นี่เพิ่นยัง ทางพ่อเพิ่นว่ายังเหลือแต่ไปซื้อหยังมา อันไม้แขวนห้องน้ำนี่
อืม
โอ้ คักแล้วพี่น้อง คักบ่เจ้าว่า เอ้า
เลย
เกือบแม่นแม่เตะ ลืม <laughs> เนาะ โอ้ เพิ่นอันนี้ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ติดนี่เนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเพียงกันเลยเด้ ทางประตูเพิ่นเทเพียงกันเลยเนาะ เพิ่นก็เลยเทอันนี้ โทรศัพท์ไปอีก
โทรศัพท์พ่อเอื้อยมวย
โอ้ ปิดปุ๊บ เพิ่นนิ่งมื้อใดลูก
นิ่งมื้อซืน หว่างแล้วบุญนี่
โอ้ อ้าว ใช้มื้อนั้นก็คือว่าบ่เบิดสายว่าซั่น
แม่นสาย มื้อนี้สายมันบ่พอสายหนึ่ง ก็เลยแบบบ่ได้เลย เอาบ่ได้
เอา คักแล้วบัดนี้เฮือนน้องลูกปลา รอเตรียมขึ้นเลย ขึ้นบ้านใหม่
เลยนะ ดอกยังดอกหนึ่ง มันแบบ
ยังดอกหนึ่ง
สายไฟบ่พอเลย
อ้าว เออ อ้าว ที่แรกดอกนี่นี่ให้ติดออกข้างนอก
นะ
เห็นบ่ แต่ว่าอันนี้สายไฟบ่พอ
นะ
โอ้ อ้าว เจ้าคือบ่แล่นไปให้เพิ่นไปซื้อสิลูก
เพิ่นบ่ได้บอกอะ เพิ่นก็บ่ฮู้เด้อ
แบบว่าสายไฟบ่พอเพิ่นก็อย่าเลยสิบ่
พาไปซื้อ เขาแบบไปซื้อแบบนั้นนี่นะ ให้เพิ่นใช้อีกอะ เพิ่นสิเสียเงินอีก เพิ่นเบิ่งนี่
อ้าว
เมื่อยนำเด้
เสียเงินอีก เสียเงินได้มันคักเนาะ อ้าว ออกมานอกว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าประตู อัน เอาลงขั้นเดียวบ่นาง
มือ
อันน่ะ อันนี้บันไดนี่ ออกขั้นหนึ่ง ประตูได้มาแก้ไขให้
ออกสอง
สองเลยบ่
นะ
ตัวนี้บ่ได้ออก แต่ต้องทำความสะอาดเด้อวันนี้เด้อ มันแมงเปื้อนเลย
นะ
ขี้ฝุ่นยังอันนี้
อ๋อ เพิ่นตัดหากไม้ดิ
โอ้ย ตัดหากไม้ก็ปัดออกเด้ว <laughs> ทางน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องหาตัดออกเด้อเด้อ โอ้โห บล็อกมันก็ยังบ่เก็บเนี่ย เอาซื้อถังใหม่บ่นะ
แม่น
โต เข้าไปนำ
ข่อยบ่ได้เว้าได้เพิ่น
<laughs>
แล้วก็เป็นอะไรเด้อ
เออพี่น้องเอ้ยโอ้ มาเบิ่งทางนี้เนาะ คือว่าทางนี้นี่ที่ว่าเพิ่นว่าไผอันย่างเพิ่นแก้ไขให้บ่ลูก
เนย
ประตูนี้ โอ้ อ๋อไผไปซื้อทางให้นี่
น้าบ่าว
โอ้เต็มแล้วบ่ตัวนี้
เต็มเลย
อืม
ตัวน้อยนี่ยัง
ถือว่า อ่ะ
เต็ม
อันน้อยนี่เอามายังน้อยๆนี่
ตัวน้อยนี่ก็แม่น
ฮะ
ตัวน้อยนี่ก็แม่น
โอ้เนาะ ถือว่าคักแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย อ้าวโอ้นี่เพิ่นก็จิกเรียบร้อย
นะ
ตัวนี้มันอันสังกะสีนี่คือบ่เก็บไว้ลูก ตัวนี้
มา
มันต้องไว้พื้นที่เพราะว่ามันอันนั้นเด้ตัวนี้ก็ต้องเอาไว้จุบดีเด้อ ฉันก็เขาไว้อันนั้นตารางเด้ออันว่าก่อนี่เด้อ
นะ
ไว้ตารางหน้าบ้าว ไว้เวลาบัดเฮามีหันมีนี่หั้นนะ ถือว่าจิกแล้วเรียบร้อยเนาะ
นะ
ผมแล้วเรียบร้อยแล้ว คักแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ้านน้องลูกปลาเพิ่น ไปทางพุ่นแล้วฝนตกจากอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไผเสียนนั่นเนาะ ฝนตกฝนดิน เพิ่น
อืม
โอ้ยทางบ้านน้องลูกปลาคักแล้ววันนี้ค่ะ ถ้าว่าเทออกพ่วงนี่คักเนาะน้องปลา
แม่น
จะว่าบ่
เนย
ถ้าเทออกซึ่งกันพุ่นเนาะ
เนย
โอ้ขั้นที่หนึ่งกับขั้นตัวนี้บ่ออกนะ
เลย
เอ้าแล้วประตูอันแทงนี่ใส่บ่
เลย
จักมือมันยังคั่วนี่ จังได้เห็นนี่
ประตูเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเอาดอกดินดอกดินแบกมาเต็ง
คักแล้วพี่น้องเนาะบ้านน้องลูกปลา มีข่าวดีเข้ามาตลอด
มา
น้องปลาพาไปเลาะเบิ่งเฮือน ถือว่าพื้นไฟกับเพิ่นก็ต่อให้เรียบร้อยแล้ว
เลย
หลอกที่มันยังเหลือนี่เป็นหลอก ต่อออกอันนอกเนาะหน้าบ้าน
เนย เนย
แต่ว่าเบิดสายไฟ เจ้าคือบ่ไปซื้อเอาซะ
อ้าวเนาะบัดเพิ่นเมื่อผู้เพิ่นจังบอกข้อยตอนแลงพู้นเนาะ
ห้านเวียดนี่ สร้างบ่บอกนะ
ประตูเจ้าก็
ประตูบอก
ทางมันบ่กล้าบอก
เอ้า
จักเพิ่นเพียงละเบิ่ง
วันนี้ถ้าสมมุติว่าเฮาสิต่อวันนี้เนี่ยเฮาต่อเองบ่บัดนี้เนี่ยออกไปข้างนอกน่ะ
เจ้าคือว่า
ย่านว่าย่านหรือว่าเพิ่นว่า ถ้าว่าไล่สายไฟมาได้บอกให้มาต่อให้อีกเด้อเพิ่นว่าสิอยู่บ่
อืม
เพิ่นบ่ได้เว้า
อืม
มีแต่บัดนี้อะถ้าเฮาอยากต่อสุดแล้วแต่เฮาบัดนี้
เออ
เอ้า โอ้แต่มื้อนั้นก็เนาะ พ่อสิบอกให้ทางน้องลูกปลานี่ ไปอันว่า เอาเงินน้องปลานี่ไปซื้อสายไฟเนาะป้าเนาะ
อืม
บัดช่างมันบ่กล้าเว้า
อืม
เอ้าเป็นอะไรจึงว่าบ่กล้าเว้า
ตอนแรก นั่นแล้วข้าไก่เพิ่นกินตัวหนึง
เออ
แล้วต่อทางไฟ แล้วก็เบียร์สี่ป๋อง
เพิ่นมาจักคนน่ะ
มาผู้เดียวเพิ่น
แต่ว่ากับหมู่กับคู่แน่เนาะ
อืม
แบบเอ้ยน้องนำหมู่ใกล้นะพี่น้องเอ้ยก็เลยให้เพิ่นกินก็บ่ติเพิ่นแหละ หากัน โอ้บัดนี้เพิ่นบัดพอสิเมื่อแล้วว่าสายไฟบ่พอ ก็บ่เป็นหยังค่ะคันซั้นก็ให้อัน บัดแล้วก็ทางประตูนิ่งออกไปใต้ให้เนาะ
อืม
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทาง น้องลูกปลาเพิ่นก็พาไปเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่น คักแน่แล้วนี่แล้วเรียบร้อยเนาะเหลือแต่รอท่าแต่ขึ้น
อืม
วันนี้ได้รับข่าวดีเข้ามาอีกบัดนี้ได้สิได้ไปเฮ็ดบัตรประชาชน
อืม
รออีก บ่โดนเนาะ
อืม
โดยกะซั่นสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยฝนก็ตกดินยี่น้องปลาก็หาวนอนวะวะ <laughs>
อืม
เอ้ยทางคลิปของวาสุกก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อเนาะโดยอาสบายด
สบายดี
ี